พระเยซูตรัสว่า คุณเป็นความหวังสุดท้ายของเรา จงไปทำพิธีศีลล้างบาปให้พวกเขาด้วยความรักของเรา 16 กรกฎาคม 2558 พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซู จงทำเท่าที่คุณทำได้ ในเรื่องของการอดอาหาร อย่ารู้สึกผิดเพียงเพราะคุณกินพายสักชิ้น เรารู้ถึงสภาพทางเคมีในร่างกายของคุณ ตอนนี้ดีกว่าที่คุณรู้เอง และเราไม่ได้กำหนดข้อห้ามใดๆ นอกจากให้รักก่อนเสมอ หมายถึงให้ใส่ใจต่อการกระตุ้นเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจงทำตามที่พระองค์ต้องการตามลำดับของพระองค์เสมอ ปีศาจจะใช้ทุกสิ่งเล็กน้อยเพื่อทำให้เกิดความผิดหวัง ท้อแท้โดยเฉพาะในตัวคุณ การตำหนิติเตียนเพื่อทำให้คุณลดความสามารถลง ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณถูกตำหนิติเตียนและคุณตกหลุมพราง ศัตรูจะบอกคุณว่าไม่มีประโยชน์ที่จะอธิษฐานแล้วตอนนี้ คุณทำพลาดไปแล้ว และพระเจ้าจะไม่ฟังคำอธิษฐานของคุณ เช่นเดียวกับที่พระองค์จะทรงทำ หากคุณอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง คำโกหกและความจริงเพียงครึ่งเดียว เราซาบซึ้งในการอดอาหารของคุณ แต่เราก็รู้ขีดจำกัดของคุณ ดียิ่งกว่าที่คุณรู้ และเมื่อศัตรูยุยงให้คุณอดอาหารเกินกว่าที่คุณจะรับมือได้ ด้วยพระหัตถ์สถานของเรา มันจะรอให้คุณล้มลงและตอกย้ำคุณด้วยความรู้สึกผิด ทำให้คุณอยากละทิ้งการอธิษฐาน เพราะสุดท้ายแล้วคุณล้มเหลว และการอธิษฐานของคุณก็ดูเหมือนจะไม่มีค่าอีกต่อไป ขอให้เราได้บอกคุณว่า การอธิษฐานของคุณไม่เคยไร้ค่า ในสถานการณ์เหล่านี้ ไม่ใช่เลย มันไม่ได้ไร้ค่า ดังนั้น อย่าปล่อยให้ศัตรูโกหกคุณได้สำเร็จ เราห่วงใยความรักที่คุณมีต่อพี่น้องของคุณมากกว่าสิ่งใด แม้กระทั่งการอดอาหาร หลายคนหลอกตัวเองด้วยการอดอาหารที่ยิ่งใหญ่เกินตัว แต่กลับปฏิบัติต่อพี่น้องด้วยความดูถูก การอดอาหารเช่นนั้นไม่มีค่าเลย มันเป็นเพียงการแสดงออกถึงความหยิ่งยโส ในสิ่งที่พวกเขาทำได้ และความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีจิตวิญญาณสูงส่ง ทั้งที่แท้จริงแล้ว เราไม่เคยรู้จักพวกเขาเลย ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์และได้ทำการแห่งฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่าเราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลยเจ้าผู้ทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา เพราะว่าเมื่อเราหิวท่านก็ไม่ได้ให้เรากินเรากระหายน้ำพวกท่านก็ไม่ได้ให้เราดื่มเราเป็นแขกแปลกหน้าพวกท่านก็ไม่ได้ต้อนรับเราไว้เราเปลือยกายท่านก็ไม่ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเราเจ็บป่วยและต้องถูกจำคุกพวกท่านก็ไม่ได้เยี่ยมเรา อย่าตัดสินผู้อื่นเพียงเพราะว่าคนอื่นอดอาหารไม่ได้เหมือนคุณเพราะเรามาเพื่อหาผลบนต้นไม้ของเราแต่กลับไม่พบ เรามองหาความเมตตาความอ่อนน้อมถ่อมตนแรงจูงใจที่บริสุทธิ์แต่กลับพบความหยิ่งผยองความอวดดีและการตัดสิน จงระวังตัวเองว่าอย่าปล่อยให้โอกาสทำความดีต่อผู้ที่ขัดสนผ่านไป จงปลอบโยนผู้ยากไร้ผู้โศกเศร้า ผู้ถูกปฏิเสธแล้วเจ้าจะเรียกหาเราและเราจะปรากฏตัวเคียงข้างเจ้าอย่างรวดเร็วลองดูสิ่งนี้เจ้าสาวของเราลูกๆของเราลองดูว่าเจ้าจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปอย่างลึกซึ้งในใจจากจิตวิญญาณแห่งศาสนาไปเป็นจิตวิญญาณของพระเยซูใช่แล้วเราพูดว่าจิตวิญญาณของพระเยซู อ่อนโยนถ่อมตนบริการช้าในการโกรธและบริการตลอดเวลาสำหรับผู้ที่มีดวงตาที่จะมองเห็นมันไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่งเพียงอย่างเดียวที่ทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นแต่เป็นความรักของเราที่เราได้ลงมาจากสวรรค์เพื่อชำระเท้าของพวกเขาและทำให้ผู้ป่วยหายดีนั่นแหละคือสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเรา ตอนนี้เราได้มอบของขวัญเหล่านี้ให้แก่คุณแล้ว แต่หลายคนยังไม่เข้าใจถึงธรรมชาติที่แท้จริงของมัน พระเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา และพวกเขาจะรู้ว่าเราคือคริสเตียนโดยความรักของเรา เรากำลังบอกคุณเรื่องเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของคุณเอง อย่ากังวลเกี่ยวกับการพยากรณ์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปมากเกินไป จงใส่ใจการดูแลพระองค์ที่อยู่ภายในคุณ และทำสิ่งที่เราจะทำในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน นั่นสำคัญกว่าความรู้เกี่ยวกับอนาคต หรือสิ่งที่จะผ่านไปในไม่ช้าสำหรับคุณ และอาณาจักร ตอนนี้เมื่อคุณถูกเรียกจากโลกนี้ไป สิ่งที่คุณทำด้วยความรักจะเป็นตัวกำหนดชีวิตนิรันดร์ของคุณ ดังนั้น คุณจะเห็นว่าในขณะนี้ เรากำลังสอนคุณเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำในชีวิตนี้ ความรักของคุณจะนำมาซึ่งการกลับใจ ความรักของคุณจะเปิดหัวใจ ความรักของคุณจะทำให้เกิดความเชื่อมั่น ความรักของคุณจะทำให้ยอมรับ กล่าวโดยสรุป ความรักของคุณคือสิ่งที่กำลังเตรียมทางให้กับเราตอนนี้ คนบาปได้ยินคำพูดเกี่ยวกับไฟและก้อนหินพอแล้ว สำหรับชีวิตหนึ่ง สิ่งที่พวกเขาพลาดเกี่ยวกับเรา และเหตุผลที่พวกเขายังไม่มาหาเรา คือความรักที่เรามีต่อพวกเขา คุณคือความหวังสุดท้ายของเรา คุณคือตัวแทนแห่งความรักและพระกรุณา โดยหากปราศจากคุณ เราก็ทำอะไรได้น้อยมาก พวกเขาต้องมีหลักฐานว่าพระองค์ทรงพระชนในประชากรของเรา และทำให้พวกเขาแตกต่างไป ความฝันเชิงพยากรณ์ที่เราส่งไปยังชาวมุสลิม จะมีประโยชน์อะไรหากพวกเขาไม่เคยเห็นความรักจากผู้ที่อ้างตนว่าเป็นคริสเตียน แต่แท้จริงแล้ว เลือดของผู้พลีชีพที่ถูกสังหารอย่างไม่ยุติธรรม ซึ่งคำพูดสุดท้ายของพวกเขาคือ โปรดยกโทษให้พวกเขาเถิดพระบิดา พวกเขาไม่รู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ ที่นำมาซึ่งความเชื่อมั่นอันร้อนแรงและหลักฐานของพระวิญญาณของพระเยซู คุณจะเห็นว่าเรามีเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่เราเข้มงวดกับพวกเขา และไม่ใช่โสเภณีและคนเก็บภาษี พวกเขาต้องรู้สึกถึงความรักของเรา ไม่ใช่ความโกรธของเรา ดังนั้นตอนนี้เรามอบหน้าที่ของเราให้แก่คุณ จงออกไปและทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นสาวกของเรา จงให้พวกเขาผ่านการล้างบาปในความรักของเรา แล้วพวกเขาจะวิ่งมาล้างบาปเข้าสู่อาณาจักร